สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไปเก็บเห็ดมาแล้วก็มาตัดขานะ ทำความสะอาดได้จ้ะ ไปเก็บ อันนี้คือเห็ดทอมเป็ดลามอ อันเพิ่นเอิ้นว่าเห็ดแตดำว่าซั่นจ้ะ <coughs> ฝนตกนี่กำลังขึ้น งามเลยจ้ะ กำลัง อันนี้เห็ดช่องแท่น เห็ดมันปู เฮาก็สิมาทำความสะอาดจักหน่อย ปาดเคิ่ง ปกติถ้าอากาศหนาวมันสิมีแมงอยู่ข้างใน เฮาก็สิมา ถ้ามีพวกแมงพวกหยังเฮาก็เคลียร์ออก แต่ว่าช่วงนี้มันบ่ทันได้เย็นปานใดจ้ะ มันก็เลยบ่ทันได้เข้ามาอยู่ เฮ็ดเสร็จแล้วเฮาก็สิเอาไปอบ พอเฮาปาดเคิ่งจั่งซี้แล้ว ปาดครึ่งอย่างนี้แล้วเราก็จะเอาเข้าอบนะคะ เตาอบ อบแห้ง บ่มีเครื่องอบจ้ะ ก็เลยต้องอบแห้ง ดอกกำลังงามเลยจ้ะนี่ ดอกกำลังงาม ทำกับข้าวแซ่บเลยจ้ะเห็ดนี่ เห็ดนี่รองลงมาจากเห็ดเด่น เห็ดเผิ้งหวาน เอามาตากแห้ง เอาไปซุป ซุปคือเห็ดกระด้างบ้านเฮาได้ ซุปใส่หมูใส่เนื้อ แล้วก็เอามาอบใส่ไก่ ผัด ใส่ปอเปี๊ยะทอด แทนเห็ดหูหนูได้เลยจ้ะนี่ อันไปเก็บนี่ ซั่วสิมานั่งเฮ็ดเทื่อละดอก <coughs> โอ้ย อากาศเย็นแบบว่าเป็นไอเลยจ้ะ โดนฝนมันสิเปื่อยจักหน่อยเนาะ เราก็สิเฮ็ด ตอนเก็บอยากได้หลายหลาย แต่ว่าพอมานั่งเฮ็ดนี่ก็บ่แม่นธรรมดาเลยค่ะ มันจะมีแมงจักหน่อยอยู่อันนี้ ไม่ใช่ธรรมดานะคะ มันก็สิผึ่งไว้ซะก่อนอันนี้ เอาไปเมืองไทยนี่ คุณแม่คุณยายอยู่เมืองไทยนี่มักคักเลยจ้ะนี่ เห็ดอันนี้ ยายบอกว่า เอามาฝากแม่แหน่เด้อ ก็สิเก็บเนี่ย เก็บอบใส่ถุงซีล ซีลแล้วก็ไปเมืองไทยเลยค่ะ เดี๋ยวสิไปเก็บอีก ถ้าได้หลายนี่ ก็ แต่ว่าเขาบ่ให้เอาเกินคือกันล่ะจ้ะ แต่ว่าเฮาก็ <coughs> เอามาทีละถุง เบิ่ง มันเปื่อยอยู่ โดนฝนแล้วเปื่อย โดนฝนก็เลยเปื่อย อากาศเย็นๆ นะจะดูแลสุขภาพเลยค่ะช่วงนี้ เย็นคัก เริ่มเย็น เริ่มฝน <coughs> ก็ตอนนี้เห็ดยังมีให้เก็บ ถ้าหิมะตกแล้วก็สิบ่มีเห็ดแล้วจ้ะ ช่วงนี้ก็มีก็ฟ้าวไปเก็บเห็ด ถ้าหิมะมาแล้วหมดสิทธิ์ เดี๋ยวเฮาก็สิ อาทิตย์หน้าก็สิไปเก็บ เก็บหลายๆ เลยจ้ะ อาทิตย์หน้ามันออกพึบเลยอาทิตย์หน้า ฝนตกเบิดมื้อมื้อนี้ โอ้ย ซั่วสิเฮ็ดแล้วนี่ ถาดนี่ก็หลายเติบแล้วจ้ะนี่ บ่คือเห็ดเผิ้งนะ เห็ดเผิ้งเฮ็ดไวคราวเดียว อันนี้เห็ดอันนี้มันต้องมาทำความสะอาดอย่างดี ถ้าบ่ตีก็บ่ได้เด้ มันต้องเอาแบบ ก็คือเห็ดคล้ายๆเห็ดกระด้างบ้านเฮาเนาะ คล้ายๆกันล่ะจ้ะ คล้ายเห็ดกระด้าง แต่ว่ามันก็สิอ่อนกว่าเห็ดกระด้างจักหน่อย รสชาติก็หอมนี่แหละ ไปอบใส่ไก่หอม หอมเห็ด หอมกลิ่นเห็ด ชื่อมันเป็นตาย้าน ชื่อมัน Tempête de la mort เห็ดแตดำว่าซั่น เป็นตาย้าน ชื่อเห็ดแตดำ แต่ว่าหังแซ่บ มาใหม่ๆก็บ่กล้ากินเด้ <laughs> กินแล้วติดใจบ่บัดนี้ เข้าป่าหาเห็ดเลยจ้ะบัดนี้ มักคักเลยจ้ะนี่เก็บเห็ดนี่ มักอีหลีเก็บเห็ด เครียดเครียดนี่เข้าป่านี่เซาเลย หายเครียด ได้สูดบรรยากาศบริสุทธิ์เลยจ้ะในป่านี่ แต่ว่าถ้าอยู่ป่าบ้านฝรั่งมันบ่มียุงหลาย บ่มีบ้ง บ่มีหยัง บ่มีงู มันแปน เก็บง่าย จ้ะ เฮาก็สิตัดไปเรื่อยๆ ตัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมรับฟังนะคะ เดี๋ยวเฮาก็สิไปเก็บเห็ดอีก พาท่านผู้ชมไปเก็บเห็ด อาทิตย์เก็บเห็ดแล้วเดี๋ยวก็จะทำให้ดูนะคะ ว่ามันกินได้จั่งใด เห็ดแต่ละปีก็ได้เก็บซุปีแล้วแหละจ้ะ เก็บทุกปีทุกปี มันก็อุดมสมบูรณ์อยู่เด้จ้ะ แต่ว่าหังบ่กล้าไปเก็บผู้เดียว ต้องมีหมู่ <coughs> ไปเก็บกับหมู่เพื่อนสาว ฝรั่งน่ะซื้อแพง ขายแพงอยู่ ขายอยู่ใน อันนี้มีขายในห้างเลยจ้ะ เห็ดนี่ มีขายในห้าง ขายในห้าง ถ้าเห็ดอันใดมีขายในห้างก็ เฮาก็จั่งกล้ากินเนาะ ถ้าบ่ขายในห้างก็บ่กล้ากิน มีหลายคนที่มาเก็บกินเห็ดคือจั่งบ้านเฮา แต่ว่าที่อยู่บางเห็ดที่กินได้คือบ้านเฮามันมีพิษ อากาศบ่คือกันเนาะ แต่ว่าเฮาก็ต้องระวังเวลากินล่ะจ้ะ ต้องกินเห็ดที่ว่าฝรั่งเขากินอยู่นี่ นี่เฮาก็เฮ็ดเสร็จแล้วเฮาก็ตากแห้งไว้ซะก่อน เอาใส่ถาดจั่งซี้ล่ะจ้ะ ใส่ถาด แล้วเฮาก็สิตากไว้จักหน่อย แล้วก็สิเอาไปอบ ใส่เตาอบล่ะจ้ะ อบให้มันแห้ง แห้งแล้วเฮาก็เก็บใส่ถุง ใส่กล่อง ขอบคุณมากค่ะที่รับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Jittiya Ma Channel ขอบคุณหลายๆ จ้า เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย